8คูณเอ้ยทุกคน โอ้ my god 90,000 นะคะทุกคน
คำเตือน คลิปนี้ทำเพื่อความบันเทิง ไม่แนะนำให้ทำตาม เด็กที่อายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำ
สวัสดีค่ะ แล้วนี่ก็พบกับเทศกาลหน้ากากนะคะ อ้าว โอเค 8888 เลยนะคะ วันนี้ตั้งใจเติมให้มันเป็นเลขสวยนะคะ สูงสุดอยู่ที่ 400 นะคะ คูณ 2 มาแล้วนะคะ โอเค คูณ 3 ไปต่อเลยค่ะ โอ้โห แล้วก็จบที่คูณ 3 นะคะ ถือว่ายังไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะคะ ทุกคน ยังถือว่าเบามากนะคะ เฮ้ย คูณ 3 แล้วนะ คูณ 3 แล้วนะ คูณ 4 ไหม คูณ 4 ไหม หน้ากากเข้า โอเค คูณ 4 โอ้โห ทุกคนไปแล้ว คูณ 5 นะคะ หน้ากากเข้าต่ออย่างรัวๆเลยนะคะ หน้ากาก โอเค คูณ 6 โอ้โห ทุกคน เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน มัน 13,000 แล้วนะ คูณ 7 เฮ้ย คูณ 8 เอ้ย เอ้ย โอเค คูณ อุ้ย คูณ 10 ไปเลยไป คูณ 10 ไปเลยไป โอเค โอ้ สมพรปากมากนะจ๊ะ เฮ้ย คูณ 10 หยุดที่คูณ 11 นะคะ 39,000 super mega โอ้โห ทุกคน มาถึงกด 2 จิกก็คือ 2 39,000 เลยนะคะ แต่เราก็รู้สึกว่าเราอยากไปต่อนะคะ เรากดไปต่อรัวๆเลยสิจ๊ะ ไม่ต้องรอจ้ะ เจเข้าอีก เจเข้าไหม เจลงอีกไหม เจ เจ โอเค เจลงอีก ไปต่อคูณ 4 เจ เจ โอเค หยุดที่คูณ 4 นะคะ ก็ตอนนี้ก็คือ 46,000 นะคะทุกคน อะไรอีก อะไรอีก โอเค ไม่มีอะไรเข้านะคะทุกคน เฮ้ย scatter เข้า โอเค ได้หมุนฟรี 10 ครั้ง เฮ้ย ชอบจังเลยอ่ะ เฮ้ย ชอบมากๆเลยอ่ะ ชอบมาก อ่ะ 9 ครั้ง อ่ะ ให้ทายว่าจะถึงคูณ 10 ไหม เอาไปเลย เฮ้ย นี่คูณ 4 แล้วนะ เฮ้ย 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 คูณ 6 แล้ว โอเค ถึงแน่นอน วันนี้มันเป็นวันของเราเนาะ สมพรปากทุกอย่างเลยว่ะ ได้หมุนฟรีเพิ่มไม่หยุดเลยนะคะ ทุกคน ตอนนี้อีก 5 ครั้งนะคะ กับ 8 คูณ 8 นะคะ อ้อ คูณ 10 เรียบร้อยนะคะ เราบนบานอะไรเราได้ตลอดเลยนะ อ่ะ คูณ 20 ไปเลยไป อ่ะ ดูซิจะถึงไหม เหลืออีก 5 ครั้ง อ่ะ คูณ 20 ดูซิจะถึงไหม คูณ 20 คูณ 20 โอมนะโมตัสสะนะโมนะโมนะโม ฉันสวดมนต์รอแล้วนะ คูณ 20 ต้องมา คูณ 20 ต้องมา โอเค ครั้งสุดท้าย ครั้งสุดท้าย โอเค จบที่คูณ 10 16หรอ อะไร จะถึงไหมเนี่ย อ่ะดีๆ 18 แล้ว 18 20 20 20 มา 20 โอเค เรียบร้อยนะคะทุกคน โอ้ย แสน แสน แสนแน่ แสนไหม แสนไหมเนี่ย โอ้ super mega แสน แสนไหม แสน แสนต้องเข้า แสน แสนเข้าไหมเออ โอเค รวบรวมเงินให้เราดูก่อนนะคะ ให้แบบสบายใจเล่น โอเค ทุกคน ตอนนี้ยอดอยู่ที่ 79นะคะทุกคนกับคูณ22นะคะ อยากได้แสนนะคะ อยากหมุนต่อนะคะ เอาไปเลย อยากได้แสนนะคะ หมุนต่ออย่างรัวๆเลยนะคะ วันนี้จะแสนไหมเนี่ย ถ้าแสนต้องก้าวเท้าซ้ายออกจากบ้านนะ เมื่อเช้าก้าวเท้าอะไรวะ แสนไหมเนี่ย เฮ้ย เร็วๆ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 คูณ2มาแล้ว เริ่มคูณแล้ว เริ่มคูณ A A กับ Q A กับ Q A A A โอเค จบนะคะ ไม่มี โอเค เราไม่เปลี่ยนใจเลยนะ เรารัก400ทุกคนดูถ้าเรายิ่งเยอะใช่ปะเราก็ได้กลับมาเยอะนะคะ ดูเราเป็นตัวอย่างนะคะทุกคน เฮ้ย แสนจะแตกไหมเอ่ยวันนี้เราจะไปต่อหรือเราจะพอแค่นี้ คูณ3มาแล้วมาแล้ว Q กับ A คูณ4เฮ้ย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 จังหวะมันเริ่มมาแล้วนะเฮ้ยเฮ้ย77,000แล้วนะเฮ้ยหน้ากากหน้ากากหน้ากากเข้าคูณ6หน้ากากหน้ากากโอเคคูณ6หน้ากากเข้า80,000แล้วนะคะทุกคนตอนนี้แสนไหมแสนไหมแสนไหมคูณ8คูณเอ้ยทุกคนโอ้ my god 90,000นะคะทุกคนถือว่าเลขสวยเลยนะคะวันนี้ก็ขอลำลาไปเพียงเท่านี้นะคะ